สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน วันนี้เป็นคลิปแรกของป้าแมวนะคะ ยังไม่ได้ตั้งชื่อช่องเลยค่ะ หลังจากฉีดวัคซีนเข็มสองมาไฟเซอร์ <laughs> นอนซมอยู่หลายวัน นอนดูคลิปคนอื่นก็แล้ว เลยคิดว่าจะเปิดช่องให้คนอื่นติดตามเราบ้างดูเราบ้าง แบ่งปัน อาการดีขึ้นก็มานั่งถ่ายต้นไม้ข้างบ้านนะคะ มีเศรษฐี เศรษฐี เรือนนอก ถ้าเศรษฐีเรือนในจะมีเส้น เส้นขาวๆอยู่ตรงกลาง เส้นขาวๆอยู่ตรงขอบเขาเรียกเศรษฐีเรือนนอก อ่า มีกวัก กวักสีมหาโพธิ์ ปลูกไว้หน้าบ้าน นี่ ก็เป็นต้นหน่อมันแยกออกมาแล้ว ต้นเล็กๆไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ ใครคิดว่าไงก็ใส่ปุ๋ยอะไรก็บอกกันด้วย อืม หาต้นไม้ให้คนอื่นดูบ้าง <laughs> คน อยากให้มีคนพูดคุยกันเนาะ คนเราก็เครียดเครียดมาแล้ว ไม่ว่าจะเรื่องโลกเรื่องเศรษฐกิจ โรคภัยก็เยอะ นี่เรามีกวัก ไม่ใช่กวักสิ เขาเรียกอะไรนี่เสน่ห์จันทร์ จันแดงหรือจันดำหรือยังไงนี่ ก้านแดงนะ ก้านแดง ใบออกช้ำๆดำๆอืม นี่เศรษฐีนี่ผ้าห่มฤาษี ค่ะผ้าห่มฤาษี ยายจ่อยข้างบ้านแกเอาให้ ก็ปลูกไปตายมั่ง เหลือแค่นี้แหละ ก็สวยอยู่นะ อันนี้อะไรนกน้อย นกน้อยสมชื่อจ้ะ เรียกนิดเดียว ดีที่ยังไม่ตาย อีกต้นหนึ่งตายแล้ว นี่ไอ้ที่มีมากก็มีเศรษฐีเรือนนอก ปลูกไว้ปลูกไว้ มีอะไรก็ปลูกไว้ปลูกไว้ นี่เศรษฐีวินสัน เศรษฐีวินสัน นี่อะไร ถุงเงิน ถุงเงิน อันนี้ อันนี้เป็นบอนสี บอนสีไม่รู้พันธุ์อะไรหรอกรู้ว่าเป็นบอนสี บางคนก็ บอกเราว่าเป็นสาวน้อยปะแป้ง เราก็ว่าเอ๊ะมันใช่เลย สาวน้อยปะแป้งมันต้องแบบนี้ เราว่าสาวน้อยปะแป้งมันเป็นแบบนี้นี่ <laughs> ก็เลยเออ คำว่าสาวน้อยปะแป้งเป็นต้นนี้ <laughs> ก็ยังงงๆอยู่ <laughs> ใครคิดว่าไงก็ช่วยคอมเมนต์มาให้ฟังหน่อยค่ะ <laughs> อันนี้ต้นอะไร ต้น ต้นเงิน เจ้าตัวนี้มันมีสามอย่าง เงิน ทอง นาค เงินเนี่ยจะเป็น ด่างขาว ทองนี่จะเป็นด่างสีทองเลย ตัวนาคจะเป็น สีเหมือนเปลือกไม้ อืม อืม โอ้ยมีอะไรด้วยนี่กล้วยไม้ ปลูกไปเลยข้างบ้าน เวลาไม่สบายใจ เวลาเครียดเครียด เวลาอยากผ่อนคลายแล้วก็มาเดินดู อืม มีอะไรมีหอมด้วยนะ นี่ เป็นหอมแขก หัวหอมเรากินไม่ทันเราก็มาชำไว้ ชำไว้ชำไว้ มีชวนชมด้วย เล็กจี๊ดเดียว ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ถ้าเขาบอกใส่ปุ๋ยแล้วมันจะเปื่อย ก็เลยแค่รดน้ำ รดไปงั้นแหละ เผื่อมันสวย นี่ อันนี้ต้นขิง ต้นขิง เรารดน้ำประจำ มันจะไม่ทิ้งใบ ใบจะมันจะไม่เหี่ยว ไม่มีหัวเลย เนี่ย โอ้ ติดอะไรไม่รู้ มีฟ้าทลายโจรด้วย ทันสมัยด้วยนะ <laughs> กินดูแล้วขม <laughs> ไม่ไหว สู้พาราเราไม่ได้หรอก อืม ขมมาก <laughs> อ่า อันนี้ก็เศรษฐีวินสัน กำลังเพาะ กำลังแยกหน่อ มีหลายต้นอยู่ เศรษฐีวินสันนี่เคยออกดอกครั้งหนึ่งนะ ถูกหวยด้วย ตอนนั้นไม่รู้ด้วยว่ามันออกดอก ถูกหวยสามหมื่นนี่แหละ สักอาทิตย์หนึ่ง ก็เลยมาเจอ เฮ้ย ออกดอกนี่นา มันจะเป็นหลอดคล้ายอะไรฝักข้าวโพด อืม ก็รู้อยู่ว่าเขาว่าออกดอกแล้วเราจะมีโชค แต่เราไม่รู้นี่สิว่ามันจะออกดอก <laughs> เราก็เสี่ยงโชคไปตามประสาของเราเนาะ มันถูกเอง อืม ไม่เชื่อก็ ดูไปงั้นแหละ <laughs> เพื่อความสบายใจ นี่ก็หอมแขกนะ กำลังสวยเลย ไอ้นี่นี่ไม่ใช่หญ้านะนี่หญ้าหวาน ลูกชายเอามา ลูกชายเอามาจากโรงเรียนมั้ง ก็มาเสียบเสียบไว้ ใครอยากเห็นต้นอะไรถามต้นอะไรก็คุยมาได้นะ เป็นเพื่อนคุยกัน ก็ทำเล่นๆไปงั้นแหละ อืม นี่ต้นใหญ่ เสน่ห์จันทร์ต้นใหญ่เชียวเห็นไหม ที่แยกหน่อออกไปก็จากต้นนี้แหละ ถุงเงิน ถุงเงิน ถุงเงินเนี่ย เขาว่าถ้ามัน เวลาเป็นใบออกมาแล้วมัน มันหงายขึ้นอย่างนี้ เงินอยู่มือ มีเงินเข้านะ ถ้าออกมาแล้วมันเอ็น เอ็นคว่ำอย่างนี้ เอ็นคว่ำตรงนี้เขาว่าเงินไม่อยู่ <laughs> เงินไม่อยู่มือ เงินจะออกจากมือ ไม่รู้จริงหรือเปล่า <laughs> เขาว่ากันมาเนาะ เดี๋ยวท้ายนี้จะพาไปดู มะเขือเทศ ปลูกไว้แบบนี้แหละ ค่อยได้ดูแล ก็รดน้ำไปรดน้ำไป มีทุกอย่างนะ อันนี้เขาว่าว่านรักษานิ่ว ปลูกก็ต้องปลูกวันอังคาร ตัดใบก็ตัดไปต้มหนึ่งใบต่อน้ำ เคี่ยวให้ได้หนึ่งแก้ว ตัดวันอังคารกินวันอังคารด้วยนะ ทุกวันอังคารกินได้ ใครที่เป็นนิ่วขับ ขับนิ่ว ช่วงนี้หน้าแล้งใบมันก็จะยุบยุบลงเนาะ ตามสภาพแหละ ดูต้นไม้ นี่สวย มีแค่นี้แหละแต่สวย สวยสวยดี มีแค่นี้แหละ ว่านหางจระเข้ ใครเอาอะไรให้ก็ปลูกไปงั้นแหละ ไม่ทิ้งสักอัน อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ ชื่อมันไม่รู้ จะเป็นดอกสีม่วงๆ ไม่ใช่ฟ้าทลายโจรนะ ชอบชอบสวนนี้ชอบแต่ไอ้นี่แหละ นี่ เสน่ห์จันทร์ ตอนนั้นแยกหน่อปลูกหอมนะ หน่อก็หอมก้านก็หอม ก็มีอยู่สามสี่ต้น อ๋อมีกวักมรกตกวักมรกต กำลังชำ กวักมรกตแล้วเอาใบเสียบ เสียบเข้าไปอย่างนี้ นี่ เสียบเสียบไว้ เดือนหนึ่งมันก็จะออก เป็นลูกแก้วลูกแก้วใสๆ พอเราแยกมาชำมันก็จะเกิดหน่อ หน่อขึ้นมาแบบนี้ อยากได้กอช้า อยากได้กอเร็วก็ต้องแบ่ง แบ่งก้านใหญ่ๆเลย ให้เขาแตกหน่อเอง นี่เยอะสุดเศรษฐีเรือนนอก <laughs> ปลูกง่าย แตกหน่อง่าย โอ้ยเดี๋ยวพาไปดูมะเขือเทศก่อน มะเขือเทศของเรา ปลูกง่ายๆ ปลูกง่ายๆแต่ดกนะ ดกนะ มะเขือเทศ มีอยู่หลายต้นอยู่แต่ ตอนนี้ สุกแล้วเหลือต้นเดียว มะเขือเทศ ดกดกดกเห็นไหมดก ดก ตอนจะสุกเรารดน้ำบ่อย มันเน่าเน่าข้างในแล้วก็ร่วงเน่าข้างในแล้วก็ร่วง สงสัยรดน้ำบ่อยทีนี้ก็เลยเปลี่ยน ปรับเปลี่ยน บอกว่าอ่ะ ลองวันเว้นวันดู ได้ผลเลย สุกดี ไม่มีเน่าไม่มีร่วง ก็พอได้กินนะปลูกเล่นๆ ปลูกเล่นๆแต่ได้กินจริงๆ <laughs> อ่าเห็นไหมสวยๆมีชวนชมด้วย ชวนชม ก็ปลูกแซมๆกันไปนะ ดอกมรกต อ่า อ่าใครตาดีเห็นอะไรบ้าง อ่านี่ สุดท้ายนี่ มีต้นเดียวนี่แหละ <laughs> ใครมาใครก็ชม อยู่ใกล้ถนนจะมีเสียงรถหน่อยนะ <laughs> อ่ะสุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันนะ ใครที่เครียดเครียดอยู่ก็ ดูต้นไม้ไป คลายเครียด อืมถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์กดติดตามวิดีโอให้ด้วย เป็นกำลังใจให้ป้าแมว ว่าจะตั้งชื่อช่องชื่ออะไร ยายผาป้าแมว ยายผานี่เป็นคุณคุณแม่ของป้าแมว นี่ แกทำหลายอย่างนะแกทำเครื่องจักสานทำอะไรแกก็แก่แล้วล่ะ แต่ก็ชอบฝีมือ คนแก่เนาะภูมิปัญญาเดี๋ยววันหน้าจะพาไปดูยายผา แกจะทำอะไรให้ดู วันนี้ดูต้นไม้สวยๆไปก่อน นี่ก็เพิ่งฟื้นจากฉีดวัคซีน เจ็บเนื้อปวดตัวอยู่หลายวันอืม เพื่อความปลอดภัยเราก็ต้องฉีดนะอืม อ่า ท้ายนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าแมวด้วย ขอบคุณสำหรับคลิปวิดีโอนี้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ